ก็สวัสดีตอนช่วงค่ำกันด้วยนะครับ ช่วงนี้อัดคลิปไม่เป็นเวลาเลยเพื่อน เพราะว่าวันนี้นะครับผมไปธุระมาในเมืองเนี่ยอยู่จนแบบโอ้โหใช้คำว่าโคตรนานเลยเพื่อน คือ ธนาคารนะครับมีปัญหาแล้วก็ทางด้านลูกค้าแล้วก็ฝ่ายของพ่อฝ่ายอะไรต่างๆเนี่ย โอนเงินมาไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องไปนั่งอยู่ในเมืองประมาณ 5-6 ชั่วโมงนะครับ ก็เลยหาคาเฟ่นั่งไปเลยตอนแรกเข้าไปรอบเดียวยังพอว่าใช่ไหมพอรอบที่2เนี่ยมันก็ยังแบบไปได้อยู่นะครับ แต่มันถามว่าไกลไหมก็ไกลเพื่อน30 โลอะ แล้วทีเนี้ยพอรอบที่3เนี่ยผมว่ามันไม่น่าละธนาคารมันเริ่มมีปัญหาแล้วนะครับ ก็เลยจนอยู่เคลียร์ธุระจนเสร็จนะครับ ก็เลยคิดว่าอ่ะเดี๋ยวถ้ามันมีปัญหาก็เดี๋ยวเรานั่งเคลียร์มันให้แบบเสร็จหมดนะครับ ก็กว่าจะได้กลับก็คือ6 โมงเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วเจมส์นะครับสำหรับของทางด้านคลิปนี้นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องปอนมินด้วยเนาะเพราะว่าปอนมินตอนนี้คือนางป่วยนะเพราะว่าปกติผมก็เล่นเกมกับนางบ่อยใช่ไหมแต่ช่วงนี้นาง ป่วยนะฝากไปให้กำลังใจปอนมินกันด้วยนะครับไปดูคลิปปอนมินเยอะๆเนาะแล้วก็ จะบอกว่า ร่างกายคนอื่นเป็นยังไงไม่รู้ร่างกายผมนี่ก็ไม่น่าจะต่างกันนะเพื่อนแบบยังไม่ได้ไปตรวจสุขภาพเลยนะครับถ้าตรวจมาเนี่ยไปเจอนู่นเจอนี่มาน่าจะช็อกพอสมควรเนาะก็เดี๋ยว ผมต้องหาเวลาไปบ้างนะครับเพราะว่าผมมาเป็นภูมิแพ้หนักเนาะก็ไปรอบนึงแล้วแบบภูมิแพ้หนัก รอบ2เนี่ยถ้าไปอีกอะกลัวอาจจะแบบ เป็นอะไรขึ้นมาเหมือนกันนะครับ อ่ะ แต่ก็มาอยู่ในคลิปก่อนแล้วกันนะครับก่อนจะไปเนี่ยเราก็เกริ่นคลิปกันค่อนข้างยาวเนาะ แล้วก็สุดท้ายครับใครที่อยากจะใช้บริการรับกรอกโค้ดเนาะก็อย่าลืมติดต่อช่องซีตายนะครับไปติดต่อช่องคุณแชมป์ได้50โค้ด60 บาทนะครับอันนี้ก็เป็นสปอนเซอร์กับผมนะครับอย่าลืมไปใช้บริการเพราะว่าเดี๋ยวมันจะหมดอายุแล้วนะครับ โอเคเกินประมาณ2 นาทีแล้วกันนะครับทั้งหมดเนาะรวมทุกอย่างแล้วนะครับในคลิปเดียวก็คือติดธุระ ข่าวต่างๆมากมายนะครับก็มาสุ่มกันเลยก่อน มาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับจะมาสุ่มก่อนก็บ้าอะไร อ่ะ ผมขาดเนี่ย ขาดตามนี้เลยครับเพื่อน A บวกเนี่ยคือ2อันอันเนี้ยขาดอีกประมาณ7อันนะครับ ตามนี้เลยเนาะใช่ป่าวะ หรือว่าผมเพิ่งมีอันหนึ่งวะ คือตอนนี้ผมเตรียมมา12,000ครับเพื่อนคือหมดแล้วหมดเลยนะอันเนี้ยมันไม่มีเพชรเพิ่มมานะครับเพื่อนๆอันนี้เป็น ID รองผมเนาะก็ มาตามล่าให้เพื่อนได้ดูกันนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เป็นกำลังใจหน่อยละกันนะหาเพชรหาอะไรมาเติมให้กันดูนะครับ คืออันนี้ไม่ใช่ ID หลักเนาะ ก็คลิปที่แล้วผมสุ่มไป 10,000 ใช่ไหมคลิปนี้ผมก็มาสุ่มเพิ่มมาอีก 10,000 นะครับ คิดว่าจะมาไหมเพื่อนๆคิดว่าจะปิดไหม คือดีนะมันเป็น ID ไก่จริงแต่ถ้าปิดมามันก็ดีไงอย่างน้อยเราจะได้มีตัวละครสนุกๆเล่นนะครับ เฮ้ย โอ้โหลูกปัดเพื่อนๆ ลูกปัดนี่ออกยากหรือออกง่ายวะ อ่ะเดี๋ยวสุ่มต่อครับ ช่วงนี้ใครป่วยนะครับก็ดูแลสุขภาพรักษาสุขภาพกันด้วยเนาะที่ติดผมนี่ผมได้4ละ ตอนนี้สุขภาพผมก็ไม่ดีเหมือนกันไม่ดีเหมือนกัน ผมว่าหลายคนอะช่วงนี้อาจจะป่วยบ่อยครับทำงานด้วยเฮ้ยอันนี้มันเกินแล้วเนี่ย แล้วก็สภาพอากาศด้วยเนาะหลายๆอย่างเลยครับหลายปัจจัยเลยมันขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมด้วยอะไรแบบนี้นะครับเป็นห่วงทุกคนเนาะ ต้อง ผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับโอเคแม่งมาโคตรพ่อโคตรแม่เยอะแล้วครับอันนั้นอะ เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ลูกปัดเนี่ยมันไม่ออกเลยเหรอมันออกแต่ ไอ้เนี่ยผมได้มา6ใบแล้วเพื่อนไอ้โต้กระดานโต้ขึ้นเนี่ยผมได้กี่ใบแล้ววะดูดิ ได้ใบเดียวเอ้ยเดี๋ยวนะอ๋อได้2ใบตกใจ โหจะปิดไหมเนี่ย ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยแล้วกันนะครับคลิปนี้ขอ เยอะๆหน่อยแล้วกันเนาะ17ไลค์เยอะเกินไหม <laughs> ผมชอบเลข17นะครับเป็นเลขวันเกิดผมเนาะ ก็ ฝากกดไลค์หน่อยแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่ามันได้อะไรนะแต่มันได้กำลังใจเฉยๆนะครับ ส่วน ID หลักอ่ะ เดี๋ยวผมคิดว่าโอ้โห ออกโคตรพ่อโคตรแม่เยอะจริงๆครับเพื่อนๆอันเนี้ย ID หลักผมข้ามเนาะไปรอเวนจี้ครับเวนจี้มาพรุ่งนี้นอนเพื่อนวันอังคารนะครับ ส่วนวันนี้ผมไม่ได้มีไลฟ์นะครับก็ ฝากรับชมคลิปนี้นะครับแล้วไม่รู้ว่าวันนี้มีใคร stream บ้างเนาะถ้า มีช่องไหน stream ก็เพื่อนๆสามารถไปรับชมได้นะครับ แต่ตอนนั้นคือไม่ออกเลยเพื่อน 20,000นะครับได้ไอ้เจ้า อีกอันนึงมาเกินอ่ะดูดิเพื่อนๆ เฮ้ยมันสลับ rate กันหรือเปล่าวะ เนี่ย โอกาสออกสร้อยเนี่ย 2.8 ปิดแบบผมเนี่ยคือ 1.4 แสดงว่าผมดวงดีกันเหรอเพื่อน แสดงว่าวันนี้ผมแบบควรแบบว่าตีบวกควรแบบทำอะไรที่มันเกี่ยวกับดวงใช่ไหมดวงแม่งดีเหลือเกินนะเพื่อนๆอ่ะ รับมาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดของต่างๆในคลิปนี้ไปด้วยแล้วกันเนาะขี้เกียจแบบว่าทำอีกคลิปหนึ่งแล้วครับเพื่อนๆพรุ่งนี้ก็เป็นเวนจี้ไปเลยทีเดียวนะครับส่วนเว้นการ์ดเดี๋ยวรอดูก่อนว่าจะมีอะไรมาเพิ่มไหมเอ้ยไม่ใช่เว้นการ์ดดิเว้นแบบขายครับ โอ้โห เพื่อนๆออกจนหล่อนนะเป็น10ใบมั้งเนี่ยผมว่านะ เชี่ยมันออกง่ายเกินไปป่ะ rate 1.4 จริงไหมนะเพื่อน เริ่มสงสัยแล้วนะครับว่า rate มันออกจริงหรือเปล่า 1.4 อ่ะอุ๊ยสติกเกอร์ทอง อันนี้ได้เพชรนะครับ100นะ อันนี้ได้เพชรหินเพชร300 ไปครับ ในคลิปนี้ผมจะเปิดการ์ดเปิดไอให้เพื่อนๆได้ดูกันทั้งหมดเลยเนาะก็ อย่างที่บอกนะครับ <laughs> ไม่ใช่แบบว่ากลัวแบบ ไม่ใช่ว่าผมแบบขี้เกียจหรอกแต่แบบว่าผมกลัวติดธุระอย่างเงี้ยอย่างวันนี้ผมก็ ไปในเมืองทั้งวันน่ะเพื่อนเหนื่อยมากเลยนั่งอยู่ในคาเฟ่นั่งกับน้องนะครับลากน้องมาด้วยนะ วันนี้แบบว่า เอาน้องมาธุระด้วย1วัน เดี๋ยวดูสิ มีเพชรอีกตรงนี้ครับ แม่งทั้งหมดเลยเพื่อนนะ 2,000 ก็ประมาณ 25,000 แล้วครับตอนนี้ที่เราสุ่มนะ ไม่รู้ว่าจะปิดเท่าไหร่นะครับหรือว่าไม่ปิดก็ไม่เป็นไรนั้นเพื่อนผมทำตามเต็มที่แล้วเพื่อนทำแบบทุกอย่างแล้วนะครับ ถ้าจะให้หาเพชรมาสุ่มอีกก็ไม่มีแล้วอ่ะ เพื่อนๆวันนี้อย่าลืม login นะครับวันที่16ครับจะได้กล่องจี้นะอย่าลืม login เนาะอันนี้เนาะ ทางเดียวคือกรอกโค้ดเชิญเพื่อนใช่ไหม แต่นี่มันเป็น ID ไก่เลยเพื่อน ผมก็ขี้เกียจใส่เองเหมือนกัน ไม่ต้องใส่ผมนะครับใครที่ จะกรอกโค้ดเชิญเพื่อนให้ผมนะครับ แนะนำไปใส่ให้คนอื่นดีกว่าเนาะที่มันเป็น ID หลักนะครับ ID นี้ปล่อยมันแล้วกันครับเล่นตามมีตามเกิดครับ ไม่ได้ซีเรียสนะครับเล่นไปเรื่อยๆเนาะ ไป โอ้ยคัดจมูกมากเลยเพื่อนๆตอนนี้โอ้โหผมจะได้ไอ้เจ้าตัวนี้อีก1ใบแล้วอะ ไหนวะ ไอ้ มีอะไรอีกไหม เฮ้ยมาอีก1ใบเพื่อน เฮ้ยโอเคมา เฮ้ยมาอีก1ใบเพื่อน มาหน่อย 2.8 อ่ะ ออกน้อยหน้า 1.4 เลย คือ 1.4 มันออกจนแบบ โอ้โหใช้คำว่าโอ้โหได้เลยอะนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเว้นเนี่ยเพื่อนวัตถุดิบเกินแล้วมันเกินเลยอ่ะมันไม่มีแบบว่าแบบฟิกอะครับเพื่อนๆเห็นไหมโคตรแบบเปลืองเลยนะครับ ตอนนี้ผมได้มาทั้งหมดคือ ไม่จะปิดแล้วเพื่อนๆขาดอีก3ใบว่ะเราต้องไปต่อเนี่ยนะครับอ่ะก่อนจะไปนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะปิดอำลาไปด้วยของทางด้านนี้แล้วกันเนาะเป็นแพ็กการ์ดตำนานนะครับแล้วก็จะเป็นแพ็กการ์ดสุดฮิต อีโวนะครับแล้วก็เป็นจี้นะครับอ่ะ มาตามล่ากันต่อ EP หน้าแล้วกันนะครับถ้ายังไม่ปิดเวทถ้าแบบว่าเวทมันยังไม่ไปเนาะเวต้าครับเพื่อน ขอจี้ได้ไหม โอ้โหการ์ดเชิญต้องหลอนอ่ะ การ์ดตำนานมาก มันเพิ่มไม่ได้มาใช่ไหม มีมากขึ้นก็คือ เอ็กเนท่านะครับโอ้ตัวนี้ไม่มีอะไรเลย ไปเพื่อน โอ้โหไกอาว่ะ ก็อ่ะ แต่สุดท้ายผมก็ได้ไปเล่นเดทอยู่แล้วนะครับ โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะหมดแล้วนะครับใครที่เข้ามารับชมเนาะก็สรุปสั้นๆง่ายๆก็คือ ช่วงนี้นะครับ ผมก็ทำงานอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็ บวกกับสภาพอากาศที่พายุเนี่ยยังอยู่นะบ้านผมยังแบบยังมีอยู่นะครับยังไม่ได้ไป 100% เนาะ แล้วก็ส่วนใครที่ป่วยนะครับก็เป็นกำลังใจให้ละกันเนาะ ฝากเพื่อนๆนะครับไปเป็นกำลังใจให้ช่องปอมมิ้นด้วยนะครับก็ นางป่วยเนาะของผมเนี่ยก็ไม่ต่างอะไรกับปอมมิ้นอะ <laughs> สภาพตอนนี้ นะครับแล้วก็ฝากไปใช้บริการนะครับกรอกโค้ด จากช่องซีตายด้วยนะครับคลิปนี้น่าจะหมดแล้วนะครับไม่น่าจะมีอะไรแล้วเพราะว่าที่เหลือก็ น่าจะปกตินะครับ โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากจริงนะครับฝากเพื่อนๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจครั้งหนึ่งด้วยแล้วกันนะเพื่อนๆผมคัดจมูกมากตอนนี้โอเคไปละบ๊ายบายนะครับ